สวัสดีครับทุกคนผมเอกนโมพุทธายะนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำเหรียญนาคปก8รอบเนื้อทองแดงนะครับอุเล็กบล็อกทองคำนะ มาชี้จุดนะครับมาชี้ตำหนิที่เราจะดูกันก่อนที่เราจะไปซื้อเหรียญรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะอยากให้ทุกคนดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูพระคร่าวๆว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวทุกคนไปดูกัน ด้วยลักษณะของเหรียญนะครับต้องบอกก่อนนะครับทุกคนเหรียญรุ่นนี้เนื้อทองแดงเนี่ยสร้างที่ 20,000 เหรียญเนาะแต่แยกด้วยกันหลักๆ3บล็อกก็คือบล็อกอุเล็กบล็อกทองคำเนี้ย คือบล็อกเดียวกับเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็จะมาเป็นบล็อกอุใหญ่ทิมซ้อนแล้วก็เป็นอุใหญ่แขนจุดสายฝนเนาะ หลักๆคือมี3บล็อกนะครับ หน้าหลังเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ย ที่เรียกว่าอุเล็กเนี่ยครับทุกคน ตรงคำว่าที่ระลึกเนี่ยโดยทั่วไปบล็อกอื่นจะเป็นตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับแต่บล็อกอุเล็กบล็อกทองคำเนี่ยเป็นตัวเล็กนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ย detail ของเขานะครับตรงกลางจะเป็นพระปรางนาคปกนะด้านหลังจะเป็นยัน5นะครับยันประจำตัวหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกพร้อมชุดเสมา8รอบนะครับ ห่วงเชื่อม8รอบนะครับชุดอายุครบ8รอบของหลวงปู่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีฉลุด้วยเนาะแล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะ ทั่วไปก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมไปดูอีกเหรียญนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียด detail นะครับในเหรียญว่า เราดูยังไงจ่ายตังค์เราดูยังไงนะครับดูให้แท้นะเหรียญรุ่นนี้เข้าใจไม่ยากนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวเรา ไปกันจุดแรกเลยนะครับ ครับทุกคนครับจุดแรกนะครับเราหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับเราหยิบขึ้นมาด้วยตาเปล่าเนี่ย เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญปั๊มเนาะกระแสนะครับจะต้องคมมากๆในพระ ที่เป็นพระสวยและผิวเดิมนะครับเนี่ยเราดูเนี่ยดูด้วยตาเปล่าเลยนะครับ รอบๆนะครับฟอนต์รอบๆเหรียญนะครับส่องไปยังไงก็มีกระแสคมๆแน่นอนนะครับ อย่างแรกดูธรรมชาติก่อนนะเหรียญจะค่อนข้างตึงๆเลยนะฮะทุกคน เห็นไหมทุกคนพอส่องไปปุ๊บ เห็นไหม เห็น detail เส้นสาดไหมทุกคนเนี่ยสาดคมๆ สาดไปตามตัวเหรียญเลยครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม โดยคร่าวๆนะครับเนี่ย detail ผิวไฟความคมของเหรียญครับเนี่ย พอเรามาไล่ส่องนะครับเนี่ยทุกคนเห็นความคมไหม เนี่ย เห็นไหม ค่อนข้างที่จะคมนะครับ detail ต่างๆ หน้าตาธรรมชาตินะเขาเก็บงานค่อนข้างดีนะครับแกะบล็อกถือว่าได้สุดยอดมากๆนะครับ บอกได้เลยว่าพระของหลวงปู่ทิมนะครับ ในยุคนั้นนะครับแกะบล็อกออกมาได้ขนาดนี้แล้วมีลักษณะที่คลาสสิกมากๆครับ ทำให้มีเอกลักษณ์ที่ หลายๆสายอื่นๆนะครับหลายๆเกจินะครับ เอาไปทำตามนะครับ ก็เป็นต้นแบบของ หลายๆเกจิเลยครับในเหรียญแต่ละรุ่นนะ รวมถึงรุ่นนี้ด้วยนะครับ เนี่ยพอเราส่องดู detail ต่างๆนะครับความคมเห็นไหม เราไล่ดูดีๆนะทุกคนเห็นไหม ความคมของเหรียญครับ พระออกปี18นะครับทุกคน นี่ผ่านมา40กว่าปีนะครับ detail ความคมยังมีอยู่เลยนะครับเนี่ย พอเราไล่ดู หน้าดูตาดูองค์พญานาค เนี่ยครับ ดู detail ต่างๆครับ ผมอยากให้ดูธรรมชาติของพระก่อนนะครับอย่างแรกเลยถ้าคนที่เคยซื้อนะครับ ส่วนมากนะครับบล็อกเนี้ยจะต้องบอกก่อนว่าเป็นบล็อกที่จมูกดีเยอะมากๆนะครับส่วนใหญ่เพราะบล็อกอื่นๆเนี่ย บอกเลยนะครับว่าจมูกชอบแบนนะครับโดยทั่วไปนะเนี่ยใน2เหรียญเนี่ย จมูกเขาจะดีทั้งคู่เลยนะครับ บางเหรียญถ้าเก็บไม่ดีก็จมูกแบนก็มีนะแต่ส่วนมากเนี่ย บล็อกนี้ถือว่าจะเป็นบล็อกที่แกะออกมาได้ดีแล้วก็จมูกจะค่อนข้างโด่งนะครับ ด้านหน้าเนี่ยคร่าวๆเนี่ย ผมอยากให้ดูความเป็นธรรมชาตินะเมื่อหยิบเหรียญขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทดูกันเลยนะครับว่าจุดที่เราใช้ดูในจุดแรกคือจุดไหนนะครับโอเค ครับทุกคนจุดแรกนะครับในจุดที่ผมใช้ดูนะครับในการซื้อเหรียญรุ่นนี้นะ ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนถ้าคนที่เคยซื้อของแท้มาแล้วเนี่ยก็น่าจะจำกันได้คร่าวๆว่า ลักษณะของเหรียญเนี่ยเข้าใจไม่ยากเลยนะครับ ให้จำให้แม่นเลยนะทุกคน เหรียญแท้เนี่ยครับทุกคนจุดแรกเลยนะ จำไว้นะครับซื้อพระนะ ต้องซื้อให้จบซื้อให้เคลียร์นะครับเงินเราแท้เราต้องได้พระแท้นะ จุดแรกนะครับเรามาดูเส้นโดนัทบนหูเหรียญด้านหน้ากันเลยครับทุกคน เส้นโดนัทคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายนะทุกคน เส้นโดนัทก็คือเส้นวิ่งบนหูเหรียญด้านหน้าเนี่ยครับทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะกล้องมันไม่โฟกัสทุกคน เห็นไหมผมจะจับจุดนะทุกคนเห็นเส้นวิ่งไหม เนี่ยครับทุกคน detail ที่พระเก๊ไม่สามารถทำได้ครับ จุดเล็กๆแค่นี้เลยนะทุกคนดูนะดูแล้ว cap เอาไว้ได้เลยนะครับว่า จุดเนี้ยพระแท้ต้องมีทุกเหรียญนะครับเป็นเส้นวิ่งนะครับคมๆนะทุกคน ของเก๊อาจจะถอดติดนะแต่ไม่คมแน่นอนเป็นเส้นคู่นะครับเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่บนหูเหรียญด้านหน้านะ เนี่ยครับวิ่งอยู่บนนี้นะครับวิ่งเป็นวงกลมนะเรามาดูอีกเหรียญครับมีเหมือนกันครับทุกคน พอเราตีกล้องไปปุ๊บเห็นไหมทุกคน เห็นไหมอ่ะแป๊บนึงนะอ่ะโฟกัสแล้วเห็นไหม เนี่ยเส้นวิ่งวิ่งเหล่านี้ detail พวกนี้ทุกคนอย่ามองข้ามนะครับ เป็น detail ที่ของเก๊เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะครับ เพราะว่าเส้นนูนเหล่านี้เกิดจากการปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วต้องบอกก่อนว่า ในพระแท้เนี่ยในบล็อกพระแท้เนี่ยส่วนมาก detail เล็กๆเหล่านี้เขาจะติดมาในพระแท้นะครับ ของเก๊เนี่ยอาจจะมีแต่ไม่คมนะครับ จุดแรกนะครับดูหูเหรียญด้านหน้านะครับ เนี่ยครับตรงที่ผมให้ดูเมื่อกี้หูเหรียญด้านหน้านะดูเอาไว้เลยนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันจุดถัดมานะทุกคนครับ ดูทางขวามือพระซ้ายมือเรานะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยตรงข้อศอกเนี่ย นี่ครับ ทุกคนเราส่องลงไปนะ บล็อกนี้ครับทุกคนจำไว้เลยนะครับตรงเนี้ยเขาจะชอบมีเส้นเนี่ยเส้นทะแยงอย่างเงี้ยคมๆเห็นไหม เส้นทะแยงอย่างเงี้ยคมๆเห็นปะ เนี่ยทะแยงสวนกับเส้นกระแสที่เขาปั๊มออกจากตัวเขาเนี่ย ตรงถึงฐานเลยนะครับเนี่ย ส่วนมากในพาร์ทที่สวยเดิมจะมีหมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวซูมนิดนึงนะแป๊บนึง โอเค ทุกคนดูนะ ส่องไปปุ๊บเห็นไหมทุกคนเห็นเส้นอะไรไหม เส้นคมๆกระแทกลงมาตรงๆถึงตรงฐานเลยนะ และในทั่วไปที่ผมเจอนะทุกคนเนี่ยเห็นสองเส้นนี้ไหมที่เขาเป็นเส้นนอนคมๆคู่กันเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเหรียญแท้เนี่ยมีทุกเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็มีทุกคนดู นี่เห็นเนี่ยขนาดเรายังไม่ทันลงกล้องเลยเห็นไหม เนี่ยแทบจะเห็นได้เลยว่า คือเส้นเนี่ยมันมาจากข้างบนเนี่ยลากเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวนึงนะ ลากลงมาจากเนี่ยนาคตัวนี้ ลงมาเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยยาวจากตรงคางเขาเนี่ยยาวลงมาเห็นไหม คมๆเลยเห็นไหมเนี่ย ยาวเนี่ยทุกคนเนี่ยยาวลงมาตรงฐานเลยเห็นไหม เหมือนเราตะแคงส่องอะทุกคนเนี่ยเห็นปะพอเราตะแคงส่องเนี่ย หัวเนี่ยหัว ยาวลงมาตรงคางเห็นไหม เนี่ยยาวปื๊ดลงมาเลยเห็นไหมเนี่ยของแท้นะครับส่วนมากคมๆ และไอ้จุดที่ผมบอกเห็นไหมทุกคน เนี่ยเห็นไหม ที่เป็นเนื้อปูดๆขึ้นมาสองเส้นคู่กันเนี่ยทุกคนในเหรียญแท้ส่วนมากจะชอบมีนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยทุกคนด้านหน้าคือผมอะตัวผมเองนะ ไม่ค่อยดูอะไรมากให้มันยากครับ อย่างแรกเลยครับพระเนี่ยจะต้องไม่ตื้นนะครับพระเนี่ยจะต้องชัดนะครับคมชัดลึกแล้วก็ ธรรมชาติด้านหน้าวันนะผิวพรรณของเขาเนี่ยเป็นผิวไฟนะครับทุกคน ผิวไฟเนี่ย จะต้องมีความ สวยเดิมนะครับแล้วก็เนี่ยทุกคนพอเราวิบวับแวบกับโคมไฟหรือแสงธรรมชาติเนี่ย เหรียญรุ่นนี้จะเป็นกระแสคมๆลายๆตามทั่วเลยนะครับทุกคน เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมให้ดูตอนต้นเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ไล่ๆลงมาเห็นไหมทุกคนเนี่ย คือด้านหน้าอย่างที่ผมบอกมันไม่มี detail อะไรมากเดี๋ยวเราไปจุด ต่อไปกันดีกว่าโอเคจุดถัดมานะทุกคนอยากให้จำตรงนี้ให้แม่นนิดนึงนะครับก่อนจะไปด้านหลัง จำฟอนต์นะครับคำว่าคอควายรอเรือบอใบไม้เลข8รออบอรอบเนี่ย ถ้าเราส่องเนี่ยทุกคนจำไว้เลยนะครับเนี่ยจำไว้เลยนะ ฟอนต์เดี๋ยวผมซูมหน่อยกล้องไม่โฟกัส ฟอนต์ของเขาเนี่ยทุกคน พอเราตีกล้องไปปุ๊บเห็นปะ ฟอนต์ของเขาเนี่ยจะชอบมีเส้นนูนตั้งในตัวเองอ่ะในตัวคอควายเองอ่ะตั้งขึ้นมา คือต้องบอกก่อนนะครับว่า ช่างแกะนะครับสมัยก่อนเก่งมากๆครับเนี่ยแกะออกมาเนี่ยตัวหนังสือไม่แบนนะต้องไม่แบนนะทุกคนหมายถึงว่า เนี่ยมันต้องมี รอยซ้อนขึ้นมาเนี่ยคอรอบอเนี่ยในตัวของอักษรเนี่ย เป็นเส้นนูนตั้งขึ้นมาเนี่ยเลข8ก็มีเห็นไหม เขาจะมีเส้นซ้อนเนี่ยในบล็อกของเขาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย detail เหล่านี้ทุกคน พระเก๊ทำไม่ได้แน่นอนครับ เก๊ส่วนมากจะ บวมๆเนี่ยเห็นไหมทออีที่เนี่ยไม่เอกเกยขึ้นไปเห็นไหม เนี่ย คำว่าเส้นซ้อนบนตัวอักษรคืออะไรคือ พระเนี่ยครับทุกคนดูนะเห็นไหม พระเนี่ยเขาไม่ได้เป็นตัวหนังสือชิ้นเดียวครับเขาจะปูดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเหรียญนี้ก็เป็นเหมือนกันนะทุกคนดู เนี่ยเรามาไล่ดูเลยครับที่เนี่ยต้องเกยขึ้นไปอยู่แล้วโดยทั่วไปนะครับ ในบล็อกนะเนี่ยคำว่าที่เนี่ยมันต้องเกยขึ้นไปอยู่แล้ว เห็นไหมแต่ว่าสิ่งที่มันมีเหมือนกันคือ มันซ้อนขึ้นมาครับทุกคนมันนูนขึ้นมาครับมันไม่เรียบจนเกินไปเห็นไหม เนี่ย detail ของแท้ที่เก๊ไม่สามารถทำได้นะครับ ส่วนมากเก๊ด้านนี้จะผอมอีกเนี่ยครับว่าฝั่งเนี้ย ครบรอบเนี่ยจะอ้วน <laughs> ทุกคนดูเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคอควายเนี่ยนูนขึ้นมา รอเรือก็นูนบอใบไม้ก็นูนครับเลข8ยังนูนเลยนะนูนขึ้นมาเป็นตัวหนังสือตามตัวหนังสือของฟอนต์เขาเลยเห็นไหม เนี่ยทุกคนลองหยุดแล้วก็ดูเห็นไหม เนี่ยทุกคนด้านหน้านะครับไม่มีอะไรมากมาย จดจำผิวพรรณวรรณะจดจำฟอนต์ลักษณะหน้าของเขาให้ได้นะเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันดีกว่าครับทุกคนโอเคครับทุกคนด้านหลังนะครับเมื่อเราพลิกหลังมานะ พระทุกรุ่นของหลวงปู่นะผมจะย้ำเสมอนะครับว่าหูเหรียญนะครับมันจะมีทรงที่มันตายตัวของมันนะครับ ในบล็อกนั้นๆนะไม่ใช่ว่าทุกบล็อกต้องหูเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอูใหญ่ทิมซ้อนกับอูใหญ่แขนจุดเนี่ยหูก็ไม่เหมือนกันนะขนาดอูเล็กยังไม่เหมือนเลยนะครับ ผมจะมาอธิบายว่า เนี่ยหูเหรียญเนี่ย ของรุ่นเนี่ยดูยังไง ทุกคนจำให้แม่นนะ หูเหรียญอูเล็กบล็อกทองคำเนี่ยหยิบขึ้นมานะ จะตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วจะชอบมี เนื้อพับเข้ามาจากฝั่งเนี้ยนิดเดียวเลยถ้าเราตีกล้องอ่ะเห็นหมดนะครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนื้อเนี่ยเนื้อก้อนเนี่ยครับซ้ายเนี่ยที่พับเข้ามาตั้งเนี่ย ส่วนมากเนี่ยครับของแท้มีเหมือนกันทุกเหรียญครับเนี่ยขวาก็มีเห็นไหม เนี่ยซ้ายและขวาเนี่ยมีเหมือนกันหมด อ่ะ ทุกคนดูเหรียญนี้ก็มีครับเมื่อเราลงกล้องเห็นไหม เก๊เนี่ย ถอดหูได้แต่รอยปิ้นไม่มีครับ บล็อกทองคำจุดจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้เลยผมอยากบอกทุกคนว่าดูไม่ได้ยากนะครับเนี่ยอ่ะ ยกขึ้นมาปุ๊บรอยพับเข้ามาเนี่ย ปิ้นเข้ามาอย่างเงี้ยแท้เลยครับให้ดูฝั่งซ้ายไว้นะฝั่งขวาไม่ติดไม่เป็นไรแต่ฝั่งซ้ายนะต้องมีนะครับจำไว้ว่าจะต้องคมๆเป็นเนื้อคมๆอย่างเงี้ยครับ ทุกคนดูอ่ะ เมื่อลงกล้องปุ๊บเห็นไหม และทรงของหูเหรียญเขาจะไม่หนีกันทุกคนดูอ่ะดูอย่างเหรียญแรกเห็นไหม เอาอีกเหรียญออกมาเห็นไหม เหมือนกันเด๊ะเลย อ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ และเนื้อเกินก็มีเหมือนกันอ่ะดูครับให้ดูซ้ายเอาไว้ เห็นไหมอ่ะเหรียญแรกมีเหรียญ2มีเห็นไหม แค่นี้แหละครับจุดจ่ายตังค์ของบล็อกทองคำนะแค่นั้นเลยครับ เนี่ยทุกคนดู เห็นไหม นี่เรามองด้วยตาเปล่าเรายังเห็นเลยเห็นไหม มันจะมีบ้างหนึ่งเนี่ยตรงกันเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ตรงคำว่า ลึกกับยุนะครับเห็นไหม อ่ะคำว่ายุเนี่ยกับเหรียญแรกกับเหรียญ2เนี่ยตรงกันเด๊ะเลยเห็นไหมจะมีบาร์โค้ดเห็นไหม เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู ลงกล้องไปปุ๊บ เนี่ยดูคำว่า ให้ดูคำว่ายุไว้นะครับเนี่ย คำว่ายุเนี่ยจะต้องตรงกันนะครับแป๊บนึงนะกล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวผมซูมออกนะโอเค เห็นไหมทุกคน เห็นไหม มันจะมีจุดที่ตรงกันนะครับตัดที่มันตรงกันเห็นไหม เนี่ยเป๊ะๆเลยนะทุกคนเนี่ยขนาดเรามองด้วยตาเปล่าเรายังเห็นเลยเห็นไหม เนี่ยตรงยาวไปเป็น3บั้งเห็นไหม และอีกจุดหนึ่งที่ตรงกันเป๊ะๆเลยเห็นไหมเนี่ย ตรงคำว่าลึก ถ้าลึกกับยุตัดแบบนี้เป๊ะตรงกันคือแท้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับเห็นไหม เนี่ยจะมีแอ่งลงไปแอ่งหนึ่งแอ่งใหญ่ๆเลยเห็นไหม อันนี้ลึกนะครับส่วนอันบนยุเห็นไหม อันบนเนี่ยจะเป็น3ขีด ตรงกันเป๊ะๆนะครับส่วนแอ่งนี้คือตรงกันเหมือนกัน แค่นี้เลยนะทุกคนอ่ะอีกจุดหนึ่งก็คือเห็นไหมพอเราไล่ลงมาเราจะเจออีกละ แอ่งที่มันตัดเหมือนกันอ่ะดู เนี่ยตรงประมาณ7 นาฬิกานะอ่ะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันจะมีคู่ที่มันเป็นฟันเฟืองเหมือนกันเห็นไหม เป๊ะๆเลยเนี่ยตรงฐานเนี่ยมุมซ้ายนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก หน้าเหรียญอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยมุมซ้ายไล่ขึ้นไปถึงยุเลยตัดจะตรงกันทุกจุดนะครับในบล็อกทองคำนะ แป๊บหนึ่งครับ ไล่จุดแรกไปไหมเห็นไหมทุกคน บาร์โค้ดเหมือนกัน capture ไว้ได้เลยนะครับเนี่ย ไล่ขึ้นไปก็มีแอ่งที่ตรงกัน พอมาดูตรงคำว่า เห็นไหมตรงคำว่าลึก แอ่งเหมือนกันตรงกันเดี้ยเลยเห็นไหมบาร์โค้ด พอไปดูตรงคำว่ายุเห็นไหม วิธีง่ายๆคือแค่นี้เลยทุกคน แค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยากเลย ครับทุกคนก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ จุดดูนะครับชี้ตำหนิเหรียญปก8รอบอุเล็กบล็อกทองคำนะทุกคน ทางบ้านนะครับใครมีแบบนี้ครับยินดีรับเช่าในหลักหมื่นนะถ้าสวยๆเดิมๆนะ สวยๆแชมป์ๆก็หลายๆหมื่นนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผม ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับต้องย้ำนะครับว่า จุดที่ผมนำมาเสนอหรือนำมาบอกทุกคนเนี่ยเป็นเคล็ดลับส่วนตัวของผมนะครับทุกคนอาจจะมีจุดดูที่ไม่เหมือนผมก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ช่องของผมด้วยเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ